สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้องมื้อนี้ มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งรถ แมคโครบ่ดินะครับ อ่าชื่อเคลียริ่งพื้นที่ปัวปูไว้นะครับ Komatsu PC สองร้อยรุ่นห้านะครับนี่ ของเถ่าแก่เล็กนะครับเสี่ยเหล็กนะครับ ต่อไม่ใหญ่ครับ เล่นต่อใหญ่เลยพี่น้อง รุ่นห้านะครับนี่พิมพ์นิยมพี่น้อง โอ้ นี่อ๋อดากเงินเทเลอเลย โอ้ทางนี้อยากย้อนแสงจักหน่อยพี่น้องอ่ะเดี๋ยวยับไปเบิ้งทางโฮมนะครับ อ่ะขยับมาเบิ้งทางนี้พี่น้องจักหน่อย อ่าบ่ได้สู่แสงนะครับ โอ้ต่อไม่ต่ออย่างน้อยนี่ คือคักแท่ละนี่ เอาขยับแล้วครับ หืม โอ้ โอ้โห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  เอาโอ้ โอ้บ่ธรรมดาครับ อือหือ เอา ลากถอยไปเลยครับ อืม อ่ะ เป็น Komatsu PC สองร้อยนะครับรุ่นหารุ่นพิมพ์นิยมเจ้าคุณปูนะครับ ทรัพย์สถิตพี่น้อง ร้อยยี่สิบห้าแรงมาครับ อืม นี่ หกสูบ direct injection เทอร์โบนะครับสำหรับเจ้าคุณปู อ่า หก บี เก้าสิบห้า เครื่องยนต์Komatsuพี่น้อง โอ้ เอาเอาเอาโอ้ อันตรายอันตรายนะครับ เสี่ยเหล็กนะครับเป็นโชเฟอร์เองเลยมือนี้ ใบแท็กแปดสิบเซนนะครับใส่รูเลอร์ รองรับการกระดกเจ็ดลูกนะครับ จะเลี้ยสองโตพี่น้อง ปั๊ม Komatsu อ่าตัวนี้เป็น control สั่นนะครับ คงจีกับศูนย์จุดแปดสามลูกบาศก์เมตรนะครับพี่น้อง อ่าฟัน พลังมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้า ยังฝืดฟัดสบายสบายครับสำหรับเจ้าคุณปู่ ทรัพย์สถิต สวัสดีไปยังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ บอกใครมีเวลาได้มาถ่ายทำวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเท่าไหร่พี่น้องคลิปนี้ก็เป็น คลิปแรกแหกมันนะครับสำหรับ คลิปเจ้าคุณปู่นะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้ ให้กำลังแรงใจ ซอยเชียร์สมบัติดั้มซิ่งมาตลอดนะครับ บ่ได้ลงคลิปเท่าไหร่พี่น้องช่วงว่างหันยากแห้งนะครับยากน้ำไห้น้ำหน้าพี่น้อง ยากน้ำรถไถหรือว่างวดรถเท่านี้ละ เลยบ่มีเวลาที่สิได้มาถ่ายทำวิดีโอเท่าไหร่นะครับ หาค่างวดให้เพิ่นพี่น้อง ยากน้ำปากน้ำท้องนะครับเนาะ อ่ะเมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเจ้าคุณปู Komatsu PC สองร้อยรุ่นหานะครับ รุ่นพิมพ์นิยม อันนี้ของทรัพย์สถิตหรือว่าเสี่ยเหล็ก ทำการเชี่ยเลี้ยงปลา หรือว่าตอไม้ที่ เฮาที่ได้ทำการเพาะปลูกอ้อยนะครับ โอ้ หมดแดงหมดแดง อ่ะ ถมบัดนี่ อ่ะขุดออกแล้วก็ถมไว้นะครับ เนื้อที่น่าจะอยู่ประมาณ อ่าห้าไร่นะครับ อืม งานรถดำรถแมคโครเฮากะ ช่วงนี้กะบ่มีงานที่สิ ได้แล่นกันเท่าไหร่นะครับสำหรับ แล่นดินแล่นหินนะครับ สำหรับเจ้าคุณปู่นี่กะรู้สึกว่าสิบ่ใครได้เห็นได้พ้อกันแล้วพี่น้อง เป็นของเก่าของแก่แล้วพี่น้อง เพิ่นสิขายอยู่เด้อครับ อ่าสำหรับเจ้าคุณปู่นี่ อ่าเสี่ยเหล็กสิขายอยู่ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ มาเบิ่ง ได้นะครับหรือว่าติดต่อมาหาสมบัติ ดั้มซิ่งก็ได้พี่น้องสิพาไปเบิ่ง นี่เจ้าคุณปู่นะครับ เครื่องเดิมๆครับ Komatsu เป็น หก วี เก้าสิบห้านะครับ หกสูบ Direct Injection Turbo พี่น้อง ร้อยยี่สิบห้าแรงม้า เพิ่นสิปล่อยอยู่เพิ่นสิปล่อยอยู่พี่น้อง ติดต่อไปหาเสี่ยเหล็กก็ได้ครับ หรือว่าทรัพย์สถิต เมื่อนี้มาเชียร์ลิงปลาเพื่อที่ปลูกอ้อยนะครับ ยังแจ่มยังเจ๋วอยู่พี่น้อง ราคานี่ มาว่ากันอีกเท่านึงพี่น้อง สำหรับเจ้าคุณปู่นี่ เอาสำหรับมื้อนี้ลากันสำนี้ละพี่น้อง นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพบมาพอกันไหมครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ โทรมาหาผมก็ได้ครับสมบัติ ดั้มซิ่งหรือว่าที่โทรไปหาเสี่ยเหล็กทรัพย์สถิตก็ได้พี่น้องสำหรับเจ้าคุณปู พี ซี สองร้อยรุ่นห้ารุ่นพิมพ์นิยมนะครับรุ่น control สั่นพี่น้องตัวนี้ น้ำหนักยี่สิบตันนะครับ ใบแท็กแปดสิบเส้นนะครับใส่ลูกเรือรับการกระดกเจ็ดลูกเฉลี่ยสองโต อ่า สนใจก็มาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง เมื่อนี้ลากันซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ